One, two, three, come on!
ฮัลโหลสวัสดีค่ะมาเพื่อนนี่นะคะส้มตำพี่ไพเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนส้มตำรวมมิตรนะคะนี่เนาะก็ สามสหายนะคะก็จะมี แตงกวานะคะเพื่อนถั่วแขกนะคะเพื่อนนี่ถั่วแขกนะคะเพื่อนแล้วก็แครอทนะคะไม่มีมะละกอนะคะเพื่อนเราก็จะมากินกันเลยนะคะนี่นะคะ chicken wing นะคะอบสไตล์ buffalo style นะคะเสิร์ฟกับผักสลัดเยอะๆนะคะเพื่อนนะคะเนาะนี่นะคะเนาะต้นกระเทียมนะคะเพื่อนนี่ต้นกระเทียมนะคะ baby cucumber นะคะเพื่อนเนาะ มาเพื่อนเรามาโจะกันเลยนะคะมาเด้อมาเด้อนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆมานะคะนี่ไก่อบเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนนี่เนาะ ส้มตำเผ็ดๆนึงพี่น้องส้มตำเผ็ดๆพริก20 เม็ดนะคะเอาให้มันซ่วงวะซ่วงวะนะคะเพื่อนเนาะ ผักมาเป็นสวนเลยพี่น้องนะคะนี่นะคะเราจะมากินแบบสลัดกันเลยนะคะเพื่อนไม่มีข้าวบ่มีข้าวบ่มีเส้นนะคะวันนี้นะคะเป็นผักล้วนๆนะคะเพื่อนเนาะเรามา จัดเลยนะคะมาเดือยกซักนะคะมานะคะ เอาแบบผักเยอะๆนั่นเพื่อนนี่ วางวางไหนวางวางนี่แหละเพื่อนนี้เนาะ จะกินผักเยอะๆนะคะท่ามกลางบรรยากาศลมเย็นนั่นเพื่อน ไก่มันล้วนนั่นเพื่อน เลียมือเลยนะคะแซ่บแซ่บนะคะแซ่บโพดโพนะคะแซ่บนะคะ ต้นกระเทียมนะคะเพื่อน กินไปนะกินแบบสลัดบ่มีเส้นเลยเพื่อนเส้นหมดนะคะ มานะคะ ชอบกินผักสดพี่น้อง ของพวกนี้พี่ใบชอบกินสดๆเนาะ กินกับส้มตำอย่างนี้นั่นเพื่อนโอ้ย ใส่แครอทนั่นเพื่อนเนี่ยใส่แครอทนะคะ รู้มาหลายวันแล้วส้มตำเผ็ดๆนี่ จัดไป พี่น้องไก่ เนื้อล้วนๆนะคะไอ้เนื้อล้วนเนื้อล้วนไม่ใช่เนื้อก็เนื้อล้วนๆเหมือนกันเพื่อน อร่อย สุดยอด อันนี้ไก่หมักสไตล์นี้สไตล์ฝรั่งนั่นเพื่อนสไตล์ฝรั่งนะ ซื้อมาจากห้างเพื่อน กินผักเยอะๆเพื่อนสุขภาพกินเพื่อสุขภาพ แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว เสียดายเส้นหมดแม่พี่น้องไม่ได้ซื้อเส้น ถ้าไปซื้อเส้นก็จะซื้อข้าวเหนียวมาด้วยนะคะเพื่อนข้าวเหนียวก็ไม่มีกินน้อยไม่ได้ไปซื้อเลยเพื่อน เวลาเราซื้อ <coughs> เวลาเราซื้อข้าวเหนียวมาเยอะก็ มันไม่อยากกินเพื่อนเวลาเราซื้อน้อยมันก็หมดเร็วอย่างเงี้ย บางคนก็กินไม่เป็น กินสดๆไม่เป็นเพื่อนพี่ใบชอบกินสดๆ สุดยอด โอ้อร่อย เผ็ด <coughs> เผ็ดหูอื้อตาลายเพื่อน แซ่บปวดโผมะโมมะแตง จัดไป <coughs> สามีถาม <coughs> เธอกินหมดแล้วผักนั่นอ่ะ กินหมดนั่นเลยเหรอเนาะ กินไม่หมดหรอกแต่เกือบหมดว่าสั้น <laughs> ชีวิตนี้มีกินก็ดีแล้วเพื่อน อย่าไปเลือกกินมันเพื่อน เกิดมาครั้งเดียวในชีวิตเพื่อนกินไปเลย <coughs> ถ้ามันไม่แพงมากมายนะถ้ามันไม่แพงเกินตัวของเราเกินไปนั้นเพื่อนกินไปเลยนะ แซ่บโพดโพไหม กินแล้วก็หยุดไม่ได้อย่างเงี้ย ลูกก็อยากกินด้วยเพื่อนลูกหมา ไม่กล้าให้มันกินมันเพื่อน <coughs> มีเพื่อนนะเพื่อนพี่ใบเนาะ เขาให้มันลูกหมาเขาเนี่ยพันธุ์เดียวกันเลยเพื่อนกินเนี่ย เนื้อแกะเพื่อนอ่ะเนื้อแกะที่มีกระดูกตรงข้อน่ะ ชิ้นใหญ่ขนาดนี้ฮะกระดูกแต่มีเนื้อติดเยอะนั่นเพื่อนเขาให้ลูกหมาเขากิน แต่ไม่รู้มันกินยังไงนั่นเพื่อน กระดูกติดคอเพิ่นว่า กระดูกติดคอนั่นเพื่อนเอาไป โรงพยาบาลสัตว์เพื่อน เสียไปอัน 1,500เพื่อนเขาผ่าท้องเขาว่าเอ็กซเรย์ดูมีกระดูกอยู่เขาเลยผ่าท้องโอ้ยจะ ยาวขนาดนี้เพื่อนตั้งแต่อกลงไปยันถึงท้องน้อยน่ะเพื่อนยาวมาก พอผ่าไปแล้วเขาบอกไม่มีกระดูกมันว่า งึดเขาเลยกับหมอเนี่ยงึดเลย ตังก็เสียนะ ตังก็เสีย 1,500 น่ะ 1,500 เหรียญนะ ไม่ใช่ 1,500 บาทนั่นเพื่อน ถ้าคุณอยู่ต่างประเทศเพื่อน เรื่องสัตว์เลี้ยงถ้าคุณไม่มีประกันเพื่อน รับรองเลยเข้าเมื่อไหร่คุณเจ๊งเมื่อนั้นนะถ้าคุณไม่มีเงินนะ ถ้าคุณไม่มีเงินจริงคุณก็ต้องยอมปล่อยให้ สัตว์เลี้ยงของคุณต้อง ตายไป ของพี่ใบเคยเสียมาแล้วอ่ะ 4,000 อ่ะ เพื่อน 4,000 เหรียญนะ หมาไอ้งูกัดของลูกสาวพี่ไปโดนงูกัด เราต้องยอมเสียตังค์เพราะว่าเรา ไม่ให้เขาตายเราก็ยอมเสียเพื่อน ทุกวันนี้ถ้าเกิดเป็นอะไรที่ว่ารุนแรงขนาดนั้นที่ต้องเสีย 2-3 พันงั้นอ่ะ ก็คงจะต้องปล่อยเพื่อน คงต้องปล่อย มันแพง มันแพงมาก อร่อยมากเพื่อน เวลายาวไปกี่นาทีแล้วก็ไม่รู้มองไม่เห็น <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอของพี่ไปยังไงนะคะ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์และกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆในตอนต่อไปนะคะ วันนี้นะคะ ต้องบอกคำว่าบ๊ายบายนะคะ สวัสดีนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ